ว้าวเพื่อนๆค่ะ
Creator เราจัดไป
ทุเรียนพันกระดุมนะคะ ที่เกาะช้าง
ปลูกเองหรือว่ารับคะ
ปลูกเองครับ ไม่มีรับครับ
โอ้
รับ
ของชาวสวนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าว้าวนี่ค่ะ เจ้าของสวนนะคะเพื่อน อุ้ยหอมหอม
หอมมาก
ปลูกเองอ่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเองไม่มีรับ นี่แหละ
ต้นลูกเล็กอยู่
หลังบ้าน
ทุเรียนเกาะช้างเขาบอก
ว้าวว้าวเกาะช้างนะคะ มีทุเรียนพันกระดุม
เนื้อไหน
ลองพิสูจน์ซิแต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ได้อยู่เพราะว่า
ว้าวยายน้องไม่ได้เอาขากล้องลงมานะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับนะคะ เนี่ยค่ะ
กิโลมาฝั่งนี้ตายกิโลตาย
ว้าวยายน้องจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าต้นทุเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกก็คงจะอยู่ด้านในนะคะเพื่อนแต่นี่คือต้นทุเรียนนะคะ ว้าว นี่ค่ะยายน้องจะมาอยู่ฝั่ง
อันนี้หมอน
ตอนที่มาเที่ยวออกฝั่งขวาไปนะคะ ตอนนี้ยายน้องมาทางฝั่งซ้ายค่ะเพื่อนจ๋าว้าว ก็สวยงามนะคะเพื่อน เกาะช้างค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งทางซ้ายมือจะมีแต่เป็นสวนทุเรียนนะคะเพื่อนจ๋าว้าวนี่ค่ะ เขาบอกเขาไม่ได้รับนะคะ สวยงามค่ะเพื่อน สวนวิโรธว้าว เพื่อนเพื่อนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่กล้าบอกราคานะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้ลงว้าวเหลือเลิฟๆนะคะเพื่อน